นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าๆทุกคนซึ่ง เราจะทำกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านกันด้วยนะทุกคนก็มาอยู่ช่อง Boom NEWXR นะซึ่งวันนี้ นี่ก็เป็นหมวกทหารนะทุกคนกองร้อยนะทุกคนก็เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาจุดระเบิดเล่นกันนะทุกคนเป็นพลุ ดอกไม้ไฟนะแล้วก็ระเบิดเราจะมาจุดไอ้นี่เล่นกันนะทุกคนหาสถานที่กันเลย ด้วย เครื่องยิงระเบิดเรานะเป็นบอมนะทุกคน ยิงอย่างนี้เลยเอ๊ะตะกล้องมีวิดบึ้มไหม
มีอยู่
มีนะขอค้อนหนึ่งนะให้ตะกล้องจุดด้านหลังทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเดี๋ยวไปดูกันเลย ที่ตั้งตรงไหนมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอหาสถานที่ในการตั้งแล้วก็ อะไรแป๊บหนึ่งนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรา เอาของไปเลย โอเคนะทุกคนเราก็เอาระเบิดไอ้กระแทกไว้ตรงนั้นก่อนนะทุกคนน่าจะไม่หายหรอกไม่มีใครเอาหรอกทุกคน ต้องเอาไฟแช็กมาไหม
อืม
เอามาใช่ไหม
อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอหาที่ตั้งก่อนนะ อาจจะไม่ไกลมากหรอกทุกคนก็ ที่นาที่ว่า ไม่มีบ้านคนนะทุกคนก็เสียงมันดังรบกวนเขานะ คือจริงๆอ่ะหมู่บ้านผมก็จุดเลย
แต่ก็ปีใหม่เนี่ย
ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
ถามตัว
นี่ก็ ตะกล้องถ่ายกับเรามาหลายถ่ายกับเรามาเกือบจะปีแล้วทุกคน หาอะไรเล่นมั่ง
ตรงนี้แหละ
เมื่อกูปั่นอะไรวะ
นี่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 เอา
นี่นะ
ไม่มันนั่น
วิบึ้มตะกล้องก่อนไหม
วิบึ้มก่อนอันหนึ่ง
เอาวิบึ้มก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยอันนี้นะทุกคน เดี๋ยวอันนี้ทุกคนเดี๋ยวค่อยทีหลังนะดูว่ามันจะเป็นยังไงคืออันนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวมารีวิวดีกว่า อันนี้ก็ที่ผมซื้อมาก็อันใหญ่ก็อันละ8 บาทนะอันนี้ก็อันละ5 บาท วิบึ้มของตะกล้องก็เดี๋ยวผมจะให้ดู ตะกล้องเอามาให้หน่อยก็ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ก็เป็นแค่มันก็ปี๊ดแล้วก็ระเบิดนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ยิงแบบบอมกันแล้วทุกคนเหมือนแบบว่าหน่วยรบพิเศษไง อย่างนี้ไง แบบ RPG ใส่อย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็จุดอ่ะ แล้วก็ยิงอ่ะเอ้ยมันเท่ว่ะเฮ้ยมันจะเป็นยังไงวะแต่เราจุดด้านหลังนะทุกคนแต่เราไม่จุดด้านหน้าวะเดี๋ยวเชื้อเพลิงมันจะโดนเดี๋ยวเราจะแหกเอานะทุกคนก็ผมขอบอกทุกคนไว้ก่อนนะก็เป็นที่ที่ว่าไม่มีบ้านคนนะเป็นทุ่งนานะทุกคนเราก็ตัดตอนจุดก็ควรมีผู้เชี่ยวชาญด้วยถ้าเราไม่เป็นนะทุกคนเดี๋ยวอาจจะเกิด อันตรายได้ไงก็ แล้วก็ถอยไปด้านหลังเลย
นี่อ่ะ
อีเอาอย่างเยี่ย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  ไปไปทุกคนไปลูกต่อไปเลยทุกคนก็ เราจะเอาอันนี้ก่อนเลยทุกคน นี่อันกลางอันกลาง5 บาท5 บาทดูว่าจะเป็นยังไงนะนี่ทุกคนดู ก็หลายๆทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นทุกคน เพราะว่ามันเป็นผมจุดตอนมืดนะกล้องผมก็ใช้ไฟฉายนะพันกับขาตั้งกล้องนะขาตั้งกล้องก็สปอนเซอร์มาได้ทุกคนก็พังแล้ว ท้อจริงๆเลย ก็ตกมาอย่างนี้นะทุกคน เหมือนไอ้นี่ไงเหมือนเขาทิ้งระเบิดกันแล้วก็จะพุ่งขึ้นไปดอนฟ้าระเบิดนะทุกคน จุดกันเลย
จับกล้อง
เวนนี่ใช้มันติดปะวะ เฮ้ยเหี้ยเกือบ เหี้ย เหี้ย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  มันไม่ขึ้นว่ะ เรียบร้อยทุกคนเฟล เหี้ยไม่ขึ้น ร้อนเลยทุกคนดู <laughs> ดูควันเลยเหี้ย ร้อนเลย
เห็นควันด้วยเหี้ยเห็นควันด้วย
จะถามว่าอันนี้มันเป็นแท่งเหล็กอะไรก็ได้นะทุกคน อาจจะเป็นแท่งเหล็กที่ว่าแบบ
มองไม่เงี้ย
ไออันนี้ผมใช้เป็นเสียมนะทุกคนก็เป็นแท่งเหล็กอะไรก็ได้นะทุกคน อันนี้ผมโห อันใหญ่อะเนี่ย หันไปทางนู้น หันไปทางนู้น เฮ้ย โอเคทุกคน มันจะพุ่งไหมวะ เหี้ย ไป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  ไอ้เหี้ยแม่งโคตรแรงอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งยิงอย่างกับขีปนาวุธเลยทุกคน
เงยควันเต็มเลยอ่ะดู
โอ้ควันเต็มเลยแม่ง
เหี้ยมองเห็นควันด้วยวะ
โอ้ยแม่งโคตรแรงอ่ะ ต้องขอบอกน้องๆนะทุกคนเพราะว่าเราทำในที่ปิดนะทุกคนก็มันค่อนข้างที่จะอันตรายเนาะโอ้ยควันขึ้นเต็มแท้ นี่นะทุกคนก็เป็นเครื่องยิงขีปนาวุธเรานะ
มาตาจุดระเบิดของกูแล้วมา
โอเค
เอาถือ
อ่ะเดี๋ยวกูถ่ายให้ โอเคทุกคนเดี๋ยวให้ตากล้องจุดระเบิดนะ เฮ้ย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 เสียงกูเหี้ยบักฮา พร้อมพร้อม อยากพร้อม
วิ่ง
นี่เป็นระเบิดของจริงนะทุกคน โอ้ยเหี้ยโคตรแรง ดังอ่ะ คือระเบิดตากล้องมันจะเอาดังไปถึงไหนวะทุกคน เดี๋ยวให้ดูควันด้วยนะ
นี่กูสะดุดคันนาล้มไอ้เหี้ยโอ้ย
โอ้ย
สะดุดคันนาล้มไอ้เหี้ย
<laughs> ตากล้องสะดุดควันนาล้มนะทุกคนก็
สะดุดคันนา ภาษาลาวคันเทนานะ
โอ้ย โอ้ยเหี้ยก็อาจจะคลิปนี้ก็อาจจะไม่เห็นผมนะทุกคนเพราะว่ามันมืดนะก็ใช้แสงไฟฉายด้วยก็ โอ้ย เมื่อกี้นี่ โอเคทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะก็สำหรับสองลูก อันนี้เดี๋ยวผมขอเอาไปจุดเองดีกว่านะทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างอันตราย ไม่ได้สิ ค่อยไปจุดกันเองนะทุกคนก็โอเคทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ช่องบูม NEWXR เนาะก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนก็สวัสดีปีใหม่นะทุกคนขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะแต่พวกเราคงจะไม่สุขภาพแข็งแรงนะทุกคนหนีตายทุกคนนะระเบิด
เหี้ยล้ม
ระเบิดแม่งแรงจริงทุกคน
เหี้ย ถอยหลังถอยหลังตีลังกาเลย
ก็คือเล่นเล่นประทัดครั้งแรกที่สุดในชีวิตของทุกคนครั้งแรกเลย ก็เพิ่งได้เล่นกันกับสวัสดีปีใหม่ทุกคน
สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอให้มีความสุขกับเขาดาวนะทุกคนก็ปลอดเล่นกันก็เล่นประทัดกันก็ปลอดภัยด้วย
ใส่ถุงด้วยนะ
เออก็ใส่หมวกแบบผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า ไป let's go Jingle bell jingle bell jingle bell ก็ฮอ jingle bell ก็ฮอ jingle bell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  ก็